ในสมัยรัชกาลที่ 4 ถึงรัชกาลที่ 5 การสื่อสารทางไกลโดยการใช้โทรเลข ซึ่งคือการส่งข้อความผ่านสัญญาณไปตามสายเริ่มเข้ามาในสยาม ประเด็นคือการที่จะส่งข้อความโทรเลขได้เนี่ยมันจำเป็นต้องมีสายเชื่อมจากจุด A ไปถึงจุด B เลยจำเป็นต้องมีการปักเสาโทรเลขเพื่อเดินสายไปสู่จุดต่างๆ ยังไงก็ตามการใช้สายโทรเลขก็มีข้อจำกัดอยู่ นั่นก็คือการที่มันต้องมีสายเชื่อมถึงกันนั่นแหละ เรื่องนี้เป็นปัญหามาก โดยเฉพาะในสยามตอนนั้น เพราะว่าพื้นที่มีความทุรกันดารทำให้สายเสื่อมสภาพง่ายกว่าปกติทำให้การสื่อสารขัดข้อง ในเวลาต่อมาเทคโนโลยีใหม่ที่จะแก้ปัญหานี้ได้ก็โผล่ขึ้นมา ชื่อของมันก็คือ Radio Telegraphy หรือว่าโทรเลขไร้สาย โทรเลขไร้สายก็เป็นการส่งข้อความเหมือนกัน แต่ว่าส่งผ่านคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไปทางอากาศเลย ไม่จำเป็นต้องส่งไปตามสายอีกแล้ว ราชสำนักสยามสนใจเทคโนโลยีนี้มาก แล้วก็มีการทดลองใช้บ้างในบางพื้นที่ แต่ก็ไม่สำเร็จ ต่อมาสยามไปเข้าร่วมแล้วก็ลงนามในงาน International Radio Telegraph Convention ครั้งที่ 2 ที่กรุงลอนดอน โดยในสัญญามีการกำหนดว่าประเทศที่ลงนามจำเป็นต้องมีออฟฟิศกลางสำหรับใช้เป็นสถานีหลักด้วย ภารกิจเรื่องการหาสถานที่ทำสถานีก็เลยตกเป็นของกระทรวงทหารเรือ เนื่องจากเป็นคนที่ได้ใช้ประโยชน์จากโทรเลขไร้สายมากที่สุด โดยในตอนนั้นก็มีการศึกษาว่าเกณฑ์ในการเลือกที่ตั้งสถานีจะเป็นแบบไหนดี แล้วเขาก็ได้ข้อสรุปมาประมาณนี้ว่าที่ตั้งต้องอยู่ในกรุงเทพต้องเป็นทุ่งโล่งเตียน แล้วก็มีเนื้อที่ประมาณ 20,000 ตารางวา สุดท้ายกรรมการสรรหาก็เลือกตำบลศาลาแดงตรงมุมถนนสรรพศาสตร์กับถนนหัวลำโพง